เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะมีการเชิญซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไปพูดคุยเรื่องการเตรียมทีมชาตินะคะและก็มีการสั่งกำชับซิโก้เอาไว้นะคะว่าหลังจากนี้ให้ไปเขียนแผน สิบ ปีในการเตรียมทีมชาติรวมถึงคุณวิทยาเลาหกุลด้วยนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาทีมชาติอย่างยั่งยืน สิบ ปีเต็มค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะเรียกซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพร้อมกับนายวิทยาเลาหกุลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายเทคนิคประชุมแผนการทำทีมชาติในการลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายเจอกับอิรักนะคะซึ่งจะต้องไปเล่นที่สนามกลางที่ประเทศอิหร่านค่ะ ก่อนการประชุมนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลได้มีการสั่งการให้ซิโก้กับ วิทยานะคะเขียนแผน สิบ ปีทำทีมชาติไปฟุตบอลโลกเพื่อเสนอต่อภาคเอกชนที่จะพร้อมช่วยเหลือหากมีแผนงานที่ชัดเจนค่ะ
ผมต้องการให้โค้ชเฮงและซิโก้เนี่ยร่วมกันเขียนโรดแมป สิบ ปีล่วงหน้านะครับ สิบ ปีล่วงหน้าเพื่อที่จะ วางแผน ถึงอนาคตทีมชาติไทยในอีก สิบ ปีข้างหน้าว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าการวางแผน สิบ ปีเนี่ยมันหมายถึง วางแผนว่าจะทำอะไรกันบ้าง และเงินที่จะใช้ในการ ทำให้เป็นไปตามโรดแมปเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหน
ส่วนแคมป์เก็บตัวทีมชาติที่จะใช้ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติของกกทที่จังหวัดสระบุรีนะคะจะเตรียมการเพื่อที่จะให้ทีมนั้นสามารถไปฝึกซ้อมได้และก็การเตรียมทีมไปแข่งขันกับอิรักนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลจะเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดซึ่งโค้ชทีมชาติไทยที่ได้มีการศึกษาฟอร์มการเล่นของอิรักซึ่งอาจจะเปลี่ยนนักเตะชุด ยี่สิบสาม ปีมาลงเล่นนะคะนักเตะไทยก็จะต้องไปปรับตัวที่อิรักด้วยก่อนลงแข่งขันทั้งหมดประมาณ สิบ วันค่ะ
เตรียมไว้สองอย่างนะครับชุดเดิมของเขาที่เจอเราในบ้านนะครับกับชุดใหม่ที่เขาจะโอลิมปิกมาเล่น ซึ่งวันนี้เราก็บอกน้องๆว่าคนไหนทีมระหว่างไทยกับอิรักเนี่ยใครกดดันมากกว่ากัน อิรักเขาต้องการสามแต้ม นะครับเราต้องการแค่เสมอก็เป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีว่าเราไม่ได้ไปเล่นที่แบกแดดที่ที่บ้านของอิรักฉะนั้น เล่นเป็นกลางฉะนั้นมันก็คงจะ มีได้เปรียบเสียเปรียบบ้างเล็กน้อยแต่ของเราน่าจะได้เปรียบมากกว่า
ซิโก้จะไม่มีการทดลองนักเตะหน้าใหม่ในการที่ในเกมที่เจอกับอิรักนะคะเพราะว่าต้องการชนะอิรักให้ได้แม้ไทยจะเล่นเพียงแค่เสมอจะเป็นแชมป์กลุ่มก็ตามค่ะซิโก้จะมีการเรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมวันที่ สิบสี่ มีนาคมก่อนที่จะไปอิหร่านวันที่ สิบแปด มีนาคมค่ะ